สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนๆทุกคนและกัลยาณมิตรทุกท่าน ถ้าคุณนะคะได้มาพบกับคลิปการอ่านไพ่ของเจนในวันนี้ เจนอยากจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะ แต่ว่าไพ่สองสำรับของเจนนะคะ วันนี้เจนใช้ไพ่ The Light Seer Tarot แล้วก็ไพ่ราชาโชคนะคะ แล้วก็หัวข้อนะคะสำหรับการอ่านไพ่ในวันนี้กำลังดึงดูดคุณเข้ามานะคะ เจนเข้าใจนะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเปลี่ยนผ่านปี เปลี่ยนผ่านจาก พลังงานเก่าไปพลังงานใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงที่ อาจจะบอกว่าแกนของโลกก็ได้นะคะ หรือว่าตามความเชื่อของคุณนะคะ มันเปลี่ยนผ่านคุณจะต้องละทิ้งตัวตนเก่านะคะ แล้วก็ไปมีพลังงานนะคะ ตัวตนใหม่ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกได้นะช่วงนี้ รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหมือนแบบถูกผลักดันนะคะ หรือถูกอะไรไม่รู้อ่ะมันผลักคุณให้คุณก้าวต่อไป คุณอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่าง หรืออึดอัดอะไรบางอย่าง ที่มันเป็นแบบเรื่องเดิมๆอ่ะเรารู้สึกว่าแบบมันจะต้องไปต่อให้ได้ คุณรู้อ่ะ เหมือนรู้อยู่แก่ใจว่าจะต้องละทิ้งสิ่งเนี้ย แล้วแบบไปเจออะไรใหม่ๆ หรือต้องไปเริ่มอะไรใหม่ๆ แต่แบบ ไม่รู้จะไปทางไหน อ่ะ บางคนอาจจะแบบรอสัญญาณ รอทรายนะคะ จากเบื้องบนก่อน หรือรอทราย รอข่าวนะคะ จากทุกความที่เป็นไปได้ เจนมองว่าลึกๆอ่ะ พวกคุณเชื่อมั่นนะ และศรัทธาด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ แต่แค่กำลังรอ หรือ กำลังอึดอัดอะ แล้วรู้สึกว่าอยากให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นเร็วๆนะคะ วันนี้การอ่านไพ่ของเจนนะคะ ก็จะเป็นแนวทางนะคะ ที่บอกว่าบางครั้งนะคะ เบื้องบนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอะไรก็ได้ที่แบบตามความเข้าใจของคุณอะ เขากำลังช่วยเหลือคุณอยู่เงียบๆ หรือเขากำลังจะส่งสัญญาณนะคะ มาให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คุณมีเบื้องบนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นครูบาของคุณก็ได้นะ ตามความเข้าใจนะคะ ท่านกำลังปกป้องคุณอยู่ หรือให้มองว่าเป็นเทวดานะคะ ประจำตัวก็ได้ เจนก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ของเจนจงมีแต่ความดีงามนะคะ พบเจอแต่ความดีงามสวยงามในชีวิตนะ ปราศจากความทุกข์ และขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจนนะคะ ดลจิตดลใจนะคะ น้อมช่วยให้การอ่านไพ่ครั้งนี้ของเรานะคะ เป็นไปได้ด้วยดี ก่อนเริ่มอีกนิดนึงนะ การอ่านไพ่ของเจนคือการอ่านไพ่แบบแรนดอม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะมันเป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานโดยรวม แต่เจนอะจุดมุ่งหมายของเจนคือเจนอยากสร้างพื้นที่นะคะ ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เป็นพื้นที่ที่สร้างพลังงานบวกให้แก่กันและกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ หรือชอบหัวข้อในวันนี้ และรู้สึกว่าอยากได้แบบคำแนะนำแนวทางหรือฟังแล้วชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กดคอมเมนต์ แบบสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าเจนบอกแล้วว่าเราต้องสร้างพื้นที่พลังงานบวกให้แก่กันและกันนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามนะ แล้วก็สำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูดวงกับเจนหลังบ้าน แล้วก็สำหรับยอดโดเนทนะคะ ก็เจนก็นำเงินเนี้ยนะคะ ไปทำบุญแบบปีใหม่นะคะ ไปไหว้พระทำบุญ แล้วก็น้อมให้กับแฟนเพจนะคะ แล้วก็แฟนที่ดูช่องของเจนทุกคน อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เจนก็ขอเริ่มจากการใช้ไพ่ทาโร่ของเจนนะคะ เปิดเพื่อดูพลังงานนะคะ แล้วก็คำแนะนำ ขออนุญาตเริ่มนะ ใบแรกนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะ ดูเป็นพลังงานที่แบบ เจนมีความรู้สึกว่าแบบคุณแบบมีความอดทนมากนะ แล้วมีความพยายามมากนะ ในการที่จะผลักดันตัวเองอะก้าวไปข้างหน้านะ แล้วก็มี คือเจนอาจจะมองว่าแบบช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอสถานการณ์หรือเจอคนที่ไม่ดี เจออาจจะไม่ใช่คนที่ไม่ดีนะ แต่ว่าเขาเป็นพลังงานที่ไม่เข้ากับคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ในการที่ต้องอยู่ในวงสังคมของคุณ ซึ่งอันนี้ไม่ผิดนะ คุณไม่ผิดเขาก็ไม่ผิด อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้คุณอะอาจจะแบบยกระดับ เขาเรียกว่าอะไร ยกระดับตัวตนของคุณขึ้นนะ คือเหมือนแบบว่าตั้งใจจะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่สงบ นิ่งขึ้น อดทนมากขึ้น เติบโตมากขึ้นนะคะ แต่ว่าโลกปรับตามคุณไม่ทัน คนอื่นปรับตามคุณไม่ทัน ตอนที่เจน อยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เหมือนแบบช่วงที่แบบตื่นรู้มากขึ้น เจนก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกันค่ะ คือเพื่อนจะน้อยลงนะคะ สังคมจะน้อยขึ้น เราจะเป็นคนที่พูดน้อยขึ้น แต่ลงมือทำมากขึ้น เจนมองว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะอยู่ในสภาวะนี้นะคะ ซึ่งถามว่ามันเป็นสภาวะที่ไม่ดีหรอ ไม่นะ พลังงานคุณดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นแบบถ้ามีความรู้สึกอึดอัดนะคะ ในการแบบว่าอยู่กับใครสักคน หรือแบบอึดอัดกับการอยู่กับผู้คนมากมายนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ผิดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้คุณแบบต้องเลิกคบพวกเขา หรือต้องตัดพวกเขาออกไปนะคะ คิดอย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นพลังงานนะคะ หรือเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมกับคุณในปีใหม่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะตัดออกไป เขาจะออกไปจากวงโคจรคุณเอง ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำนะ คือ อดทนนะคะ พยายามนะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้กับเป้าหมายตัวเองในวันข้างหน้านะคะ เจนมองว่าปีนี้เป็นปีที่คุณต้องลงมือทำอะไรเยอะเลยนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือการ เติบโตขึ้นนะคะ สิ่งแรกที่เจนเห็นเลยคุณอาจจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ อาจจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ใช้ หัวใจทำงานมากขึ้นใช้สมองนะคะ วิเคราะห์ให้น้อยลงคำว่าวิเคราะห์ให้น้อยลงนะคะ ใช้สมองให้น้อยลง คืออาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจ คุณมีความรู้สึกไหมปีที่ผ่านมาเหมือนคุณคิดเยอะมากนะคะ ในการที่แบบจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วยิ่งคิดเยอะอะมันยิ่งเป็นการตัดสินใจที่ผิดอะเหมือนแบบรู้อยู่แล้วว่าข้างในตัวเองอะในใจของคุณอะหัวใจเลือกอะไร แต่ว่าสมองไม่ทำตามนะคะ เหมือนแบบคิดเยอะมากเกินไป มันก็อาจจะพลาดอะไรได้ง่ายนะคะ หรือมันมีอะไรที่ถูกมองข้ามไป เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะ อาจจะต้อง เปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะคะ ใช้เรื่องบางเรื่องนะคะ ต้องใช้หัวใจนะคะ ใช้ความรักความเมตตานะคะ ให้มาก สิ่งที่จักรวาลนะคะกำลังจะจัดสรรมาให้คุณแน่นอนค่ะ 1 ปีนี้นะคะ คุณจะมีเสถียรภาพในชีวิตมากขึ้น สิ่งที่จักรวาลนะคะ จะส่งมาให้คุณหรือเบื้องบนนะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ความสุนทรีในชีวิต แต่ว่าหนึ่งในเงื่อนไขคือคุณจะต้องรู้สึกไปกับมันด้วย ฉะนั้นนะคะ สิ่งแรกนะคะที่ จักรวาลนะคะกำลังจัดหามาให้คุณแน่นอน เขาจัดหาโอกาสมาให้คุณนะคะ จัดหาทิศทางมาให้คุณ คืนนี้นะคะ หรือช่วงนี้หลังจากที่แบบคุณปรับพลังงานของคุณแล้ว คุณอาจจะมีฝันบอกเหตุก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะได้ยินข่าว เช่นว่าอาจจะมาในรูปแบบของข่าวสาร อาจจะมาในรูปแบบของสื่อนะคะ เกี่ยวกับคนที่กำลังหาเส้นทางนะคะ หรือเป้าหมายใหม่ให้ตัวเองอาจจะแบบไปเจอแอดโฆษณาตัวนึง ไปเจอแบบวลี หรือว่าไปเจอช่องทางอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันฮิวอกฮิวใจ หรือว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่คุณกำลังตามหาพอดี แต่ว่าเงื่อนไขแรกนะคะ 1 ท่านนะคะ หรือเบื้องบนเขาอยากให้คุณตั้งมาตรฐานความสุขของตัวเองให้ต่ำลง คือหมายถึงว่ามีความสุขง่ายขึ้น มีความสุขกับสิ่งเล็กๆง่ายขึ้นนะ ได้ฟังเพลงที่ชอบ ได้ดูหนังที่ชอบ หรือได้ไปในสถานที่บางอย่าง หรือแบบคุยกับใคร หรือถ้าแบบช่วงเนี้ยคุณแบบกำลังมาสาย spiritual นะ แบบว่ากำลังแบบอยากดูกฎแรงดึงดูด แบบชอบอยู่ดีๆก็ชอบธรรมะ ชอบสมาธิ ชอบหิน ชอบเรกิ แบบชอบอะไรที่ไม่เคยชอบมาก่อนนะคะ ก็อยากให้คุณปล่อยตัวปล่อยใจไปนะคะ ไม่ต้องสร้างเงื่อนไขอะไร เจนมองว่าที่ผ่านมานะคะ ที่แบบว่าคุณรู้สึกอึดอัดอะ คุณอาจจะสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองมากไหม ว่าแบบ ถ้าสมมติสิ่งนี้มันยังไม่ได้ มันยังไม่สำเร็จ คุณจะไม่มีความสุข หรือแบบต้องมีเงื่อนไขอะ ซึ่งเนี่ยเห็นไหม เงื่อนไขพวกนี้มันทำให้คุณเติบโตช้าลงนะ ทำให้คุณแบบ มีความสำเร็จช้าลง อะไรที่มันจะได้อะ มันไม่ได้สักทีอะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณยังไม่เห็นไง เพราะว่าอะไรยังไม่รู้สึก ยังไม่รู้สึกบางทีคือแบบอาจจะมีเส้นทางมาแล้ว มีโอกาส มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณแล้ว มีสิ่งดีๆเข้ามา แต่ว่าก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นการที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีความสุข ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ บอกแล้วว่าคุณกำลังจะได้นะ ได้แบบ ได้รับการนำทางนะคะ กลองใบนี้นะคะ แทนถึงจังหวะชีวิตหรือสัญญานะคะ เหมือนคุณแบบเคยไหมหลงทางอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณได้ยินเสียงกลอง หรือได้ยินเสียงจังหวะอะไรบางอย่าง แล้วแบบคุณเดินตามสิ่งนั้นไปนะคะ เดินตามเสียงนั้นไป แล้วคุณก็ได้พบกับทางออกให้ตัวเองนะคะ เจนว่าจะมีข่าวดีเข้ามา มีแรงบันดาลใจใหม่นะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นข้อความโฆษณา ข้อความแอดนะคะ หรือว่าเป็นโพสต์เป็นคลิปอะไรก็ได้นะคะ ใน YouTube TikTok นะ ที่แบบว่าคุณเห็นแล้วแบบมันจุดประกายไอเดีย แล้วแบบอยู่ดีๆคุณก็ปลดล็อกตัวเองไปเลย นั่นแหละคือสัญญาณนะคะ จากจักรวาล เจนมองว่าภายใน 7-10 วันเนี้ย หลังจากที่คุณดูคลิปเนี้ยนะคะ แล้วคุณ ตั้งมาตรฐานความสุขตัวเองให้น้อยลงนะ ให้มันต่ำลง อย่างเช่น สมมติคุณมองความมั่งคั่งนะคะ หรือความสำเร็จ มองชีวิตที่แบบดีของคุณอะ ชีวิตที่จะทำให้คุณดีขึ้น สมมติว่าหลังปีใหม่เนี่ย อยากจะได้พบแต่เรื่องดีๆ แต่ถ้าสมมติว่า เป้าหมายไม่ได้สมมติว่าอาจจะคิดว่าเดือนนี้อยากได้รายได้แบบ อยากได้รายได้6หลัก อยากได้รายได้5หลักอย่างเงี้ย แล้วมันมาไม่ถึง คุณก็จะมีความรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่ มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในวันนั้นน่ะ หรือวันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ สัปดาห์หน้าก็ได้ อยู่ดีๆ คุณมีคนเอาขนมปีใหม่มาให้คุณ มีคนมาอวยพรคุณ ให้คุณมีความสุข หรืออยู่ดีๆ คนที่แบบ คุณนึกถึงอยู่อะ แล้วแบบเขา ติดต่อคุณเข้ามาอย่างเงี้ย อาจจะแบบมีโอกาสดีๆ มีขนมมาให้ หรือแบบได้เงินแบบฟลุกๆอย่างเงี้ย แต่แบบเงินมันน้อยอ่ะ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ มันเราเก็บเมื่อไหร่แล้วมันจะได้ตามที่คิดไว้ เห็นปะเนี่ยคือคุณกำลังตั้งมาตรฐานเงื่อนไขของคุณให้สูง ไพ่บอกแล้วนะคะ จักรวาลบอกแล้ว เบื้องบนบอกว่าตั้งให้ต่ำลงนะคะ เหมือนแบบให้พยายาม รู้สึกดีนะคะ เล็กๆน้อยๆ คิดว่าน้ำใจจากทุกคน ทานน้ำใจจากคนรอบข้าง โอกาสที่เข้ามาทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดี คิดในใจก็ได้นะว่า ทุกอย่างที่เกิดกับฉันน่ะ มันดีเสมอนะคะ แม้ว่ามันอาจจะดูเหมือนไม่ดี แต่ว่าฉันจะแบบไม่ตีความมันเป็นไปแบบนั้น คิดแบบนี้นะคะ ก่อนนอนตื่นเช้านะคะ ขอแค่แบบวันละ 17 วินาทีขึ้นไปให้คุณอยู่กับความรู้สึกนี้นะคะ คุณก็จะได้รับสัญญาณแน่นอนนะคะ คุณจะแบบมองโลกในแง่บวกมากขึ้นนะคะ จักรวาลบอกว่าคุณจะมองโลกในแง่บวกมากขึ้น แล้วก็จะ พอเราแบบเปิดคลื่นพลังงานบวกมากขึ้น คุณก็จะได้รับสัญญาณนะคะ รู้สึกว่าชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ เชื่อป่ะเมื่อคลื่นพลังงานเปลี่ยนนะคะ เบื้องบนบอกว่า ความรู้สึกของคุณนะคะ ก็จะเปลี่ยนมากขึ้นนะคะ คุณก็จะยังไงคะ balance ตัวเองได้มากขึ้น เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ ปีกนี้นะคะ คืออิสรภาพของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไอ้สิ่งที่บอกว่ามันทำให้คุณอึดอัด สิ่งที่ทำให้อึดอัดนะคะ ไอ้สัญญาณที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มใหม่ได้ไหมเนี่ย เห็นป่ะ มันเริ่มใหม่ได้นะคะ เปลี่ยนคลื่นพลังงานตัวเองตอนนี้นะคะ เปลี่ยนคลื่นพลังงานตอนนี้ไม่เกิน2อาทิตย์ จะเป็นอิสระเลยนะคะจากไอ้สิ่งที่แบบ มันเป็นความคิดด้านลบเหมือนแบบทำไมเงินไม่เข้างานไม่เข้าทำไมแบบความสัมพันธ์กับคนนี้ไม่ดีเพราะตั้งมาตรฐานความสุขให้ต่ำลงนะคะแล้วเปิดรับอะไรมากขึ้น พยายามแบบเปลี่ยนขั้วพลังงานตัวเองมากขึ้นนะอยู่ดีๆเงินก็เข้านะความมั่งคั่งนะคะหรือความสำเร็จที่คุณมองมันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของวัตถุก็ได้แต่มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องจิตใจบางครั้งนะคะสิ่งที่ดีนะสิ่งที่คุณรออยู่อาจจะมาในเรื่องของโอกาสก็ได้อย่างเช่นอยู่ดีๆแบบมีงานใหม่ที่รออยู่แล้วมันดีกว่าเดิมมีช่องทางรายได้ใหม่ที่มันดีนะคะแม้ว่าช่วงนี้นะคะอาจจะต้องทิ้งตัวตนเดิมไปนะตัวตนเดิมอาจจะถูกทิ้งไปอาจจะต้องออกจากงานเก่าแต่ได้งานใหม่ที่ดีกว่าต้องทิ้งเส้นทางเก่าเพื่อเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าและช่วงที่พลังงานมันถูกเปลี่ยนผ่านเหมือนแบบคุณต้องทิ้งสิ่งเก่า แล้วไปรับสิ่งใหม่นั่นแหละคือ ความปัญหาที่แท้จริงเลยรู้ป่ะที่ทำให้คุณอึดอัดเพราะว่าคุณก็ยังไม่อยากละทิ้งตัวตนเดิมรู้สึกว่าผูกพันกับเขามานานก็เลยไม่กล้าเริ่มใหม่นะเห็นไหมว่าเขาบอกแล้วว่าคุณต้องยังไงคะตั้งมาตรฐานความสุขให้น้อยลงพยายาม ปล่อยวางมากขึ้นคำว่าปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าให้คุณลืมหรือให้คุณ ทิ้งมันไปไม่ใช่แต่การปล่อยวางหมายถึงว่ายอมรับความจริงนะคะคุณต้องยอมรับความจริงยอมรับตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าต้องข่มความกลัวความกังวลแต่คุณต้องรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะเกิดมามันก็แค่เกิดมาตั้งอยู่และดับไปเพราะฉะนั้นนะคะความทุกข์ความกังวลนะคะหรือว่าไอ้พลังงานที่มันไม่เข้ากับคุณอ่ะมันไม่ได้อยู่กับคุณไปตลอดนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณแบบแล้วจะทำยังไงนะคะ บางทีการแบบ ทำอานาปานสตินะคะอาจจะช่วยคุณได้ถ้าคุณเป็นคนที่ศึกษาในเรื่องของแบบ การทำสมาธินะคะหรือว่าแบบการดูจิตก็ได้ก็ลองไปเปิด YouTube ฟังดูนะคะก็จะไม่ช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ เรื่อง การทำสมาธิหรืออานาปานสติมันไม่ได้แบบถึงแม้ว่าจะเป็นหลักของศาสนานะคะแต่ว่ามันไม่ได้ดูยากมากเกินไปก็มีใครหลายคนนะคะมีแบบหลายๆท่านเลยที่แบบทำให้ดูเข้าถึงง่ายมากขึ้นนะคะแล้วเจนก็ใช้แนวทางเหล่านี้แหละค่ะเปลี่ยน ชีวิตตัวเองนะคะจากวันที่ต่ำสุดนะคะมาอยู่ในระดับที่เราพอใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการนำทางนะคะของจักรวาลหรือเบื้องบนนะแต่ว่าเห็นไหมเราก็ต้องละทิ้งตัวตนเก่าต้องยอมทิ้งบางสิ่งไปอยู่ดีนะคะถ้าในเรื่องของพลังงานเจนอยากจะบอกเลยว่าการที่จะเปลี่ยนพลังงานตัวเองอ่ะมันเหมือนแก้วน้ำอะค่ะพลังงานใหม่เข้ามาไม่ได้ถ้าคุณไม่เทของเก่าออกนะคะเหมือนของเก่ามันเป็นน้ำที่สกปรกน้ำดำอะถ้าคุณไม่เทน้ำก่อนอะคุณเติมของใหม่มามันก็ดำอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะคะทิ้งไปค่ะแล้วก็รับน้ำสะอาดนะคะเข้ามารับทาน น้ำสะอาดนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ เนี่ยเห็นไหมต้องละทิ้งตัวตนใหม่ๆไปค่ะ เนี่ยเห็นไหมต้องละทิ้งตัวตนละทิ้งตัวตนเก่านะคะ คือเจนมองว่าที่ผ่านมาคุณอย่างที่บอกคุณไม่ผิดนะ คุณทำดีแล้ว แต่ก็แค่รู้สึกว่าสับสนนะคะ สับสนแล้วก็ไม่อยากทิ้งสิ่งเดิมๆไป อยากจะ เหมือนแบบเข้าใจแหละมันเป็นสิ่งที่อยู่กับคุณมานานนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าคุณต้องลองปล่อยนะ ต้องลองปล่อยเขาออกมานะคะ แม้ว่าแบบมันจะดูสับสนดูแบบเลือนลางเชื่อไหมแต่ว่าคุณต้องทำให้ได้เนี่ย คือถ้าคุณทำได้นะ เจนมองว่า มันจะดีมาก แล้วอย่างที่บอกว่าสัญญาณของเบื้องบนกำลังจะเข้ามา อาจจะเข้ามาในรูปแบบของ advertising หรือเป็นคลิป เป็นข้อความคอนเทนต์อะไรที่แบบคุณเห็นแล้วมันกระแทกใจแบบว่าเห็นแล้วแบบมีแรงบันดาลใจแบบเห็นแล้วแบบ เปลี่ยนตัวเองได้ในทันทีนะคะ คุณก็รอแล้วกัน นะคะ ไม่นานเกินรอนะคะ แต่ว่าต้องเปิดใจด้วย เห็นไหมคะเนี่ย ชีวิตของคุณนะคะ มันกำลังพัฒนาขึ้นนะ แต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามสเต็ปเวลานะคะ ความมั่นคงในด้านอารมณ์และจิตใจนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ มันกำลังหยั่งรากลึกนะ หรือที่ผ่านมาคือมันอาจจะหยั่งรากลึกมาแล้ว แบบจริงๆก็เป็นคนที่พลังงานทางอารมณ์นะคะ หรืออะไรมันมั่นคงอยู่แล้ว แต่ก็แค่ว่ามันมีเรื่องของ การเปลี่ยนผ่านเข้ามา มันก็เลยทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะ เรารู้สึกว่าเราเติบโตไม่เต็มที่ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้ต้องการจะบอกว่าให้คุณนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ สุขภาพ ดูแลเอาใจใส่นะคะ ร่างกายและจิตใจของตัวเองนะคะ อาจจะช่วงนี้แบบฝืนตัวเองมากไปไหมด้วยอ่ะ คือไม่ค่อยแบบสม่ำเสมอกับตัวเองอะ เหมือนคุณทำอะไรบางอย่างแล้วแบบมองข้ามจุดเล็กๆไปนะคะ เกี่ยวกับด้านสภาพแวดล้อมหรืออารมณ์ก็ได้นะ และแน่นอนค่ะ คุณต้องลดโทสะลงนะคะ ลดโทสะลง เพราะฉะนั้นอาจจะแบบที่ผ่านมา นะคะ สิ่งที่ทำให้คุณอึดอัดอ่ะ คือเหมือนแบบเอาเรื่องของคนอื่นมาคิดไหม เอาเรื่องเก่าๆที่แบบมันเป็นอดีตแล้วอ่ะ มันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วเอามาคิด ถ้าคุณมีโทสะนะคะ สิ่งเหล่านี้เหมือนกำลังน้อยใจ กำลังนอย กำลัง คิดอะไรอยู่อ่ะ ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่ามีโทสะเนี่ย หรือมีความคิดเชิงลบเป็นแบบความคิดด้านลบมากๆอ่ะ ใจเราจะไม่ค่อยเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ จริงๆอ่ะเราเป็นมนุษย์นะคะ รักโลภโกรธหลงมันต้องมี ไม่มีทางที่แบบคุณจะตัดอารมณ์โกรธได้หรอก บอกเฮ้ยอย่าโกรธไม่ได้ โกรธได้นะคะ นอยได้เหนื่อยได้นะคะ ทุกวันนี้นะคะ เราก็ยังเป็น แต่ว่าเจนทำแบบนี้ค่ะ คือพอเรามีสติเราแบบทำสมาธิบ่อยๆนะคะ หรือแบบเราศึกษาเรื่องนี้มากๆ เราจะโกรธ แต่เราจะโกรธได้ไม่นาน พอโกรธปุ๊บหายเลย อย่างที่บอกว่าถ้าเราทำอานาปานสตินะคะ เราจะรู้ว่าทุกอย่าง เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เพราะฉะนั้นนะคะ โกรธได้แต่ว่าเราจะรับมือกับความโกรธมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ตั้งมาตรฐานความสุขให้น้อยลงนะคะ มีความสุขกับสิ่งต่างๆ ให้มันง่ายขึ้น นะคะ และแน่นอนค่ะ จุดเปลี่ยนของพลังงานนะคะ ฝันร้ายนะคะ มันก็จะหมดไปนะคะ อะไรที่ เนี่ยเหมือนพลังงานมันจะต้องเปลี่ยนอ่ะ มันต้องมีการปะทะการปะทุแน่นอนนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้เขาเป็นไป เราไม่ต้องไปตกใจนะคะ บางคนคือยะ ไม่สามารถแบบสูญเสียอะไรไปได้ คือเหมือนกลัวการสูญเสีย บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าเราต้องเสียอะไรก่อนเราถึงจะได้มานะคะ ซึ่งไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าเรามั่นใจนะคะ ในเรื่องของจักรวาลนะคะ เราได้อยู่แล้วนะ ก็อันนี้ก็คือพลังงานของทุกคนนะคะ หากคลิปนี้นะคะ หรือว่าแบบคำแนะนำจากไพ่ของเจนะ สามารถเป็นแนวทาง เป็นกำลังใจให้คุณได้ ก็ กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็สามารถแชร์พลังงานนี้นะคะ ไปให้กับคนที่คุณรักนะ เป็นการแบ่งปันสัญญานะคะ จากเบื้องบนไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันนะคะ แบบเราอ่านคอมเมนต์กันเองนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็จะเห็นคอมเมนต์ของคุณเหมือนกันนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ แล้วก็สามารถกดติดตามนะคะ กด Subscribe ได้นะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อความ และ กำลังใจนะคะ จากเจน เจนก็ตั้งใจ จริงๆตั้งใจนะ ทำคลิปเนี้ยเพื่ออยากเปลี่ยนพลังงานของพวกคุณนะคะ แบบให้กำลังใจกัน ในวันที่แบบเรารู้ทุกคนต้องมีวันที่รู้สึกดีแล้ววันที่รู้สึกแย่ แต่อย่างที่เจนจะบอกอะค่ะ ก็คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ความแบบความ พลังงานลบเรื่องที่อึดอัดอะ คุณอึดอัดได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้น เพราะฉะนั้นเจนอยากให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่า เบื้องบนนะคะกำลังจะจัดสรรนะคะ หรือกำลังจะส่งเขาเรียกว่าอะไร ส่งข้อความ ส่งข่าวสาร ส่งโอกาสที่ดีมาให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รอรับนะคะ เปิดใจนะ และปล่อยวางนะคะ คิดในใจทุกอย่างจะผ่านไป ถ้าคุณรู้จักคำว่าช่างมันนะคะ ช่างมันบ้างนะคะ มีความสุขกับตัวเองบ้าง ให้ความสุขตัวเองบ้างนะคะ อย่ารักคนอื่นจนเหนื่อยนะ กลับมาเมตตารักตัวเอง ดูแลฐานกายและฐานใจของตัวเองด้วย สำหรับคลิปนี้จิงก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย